ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนาคราช บัดนี้ครับเราได้กลับมาพบมาพูดมาคุยกันอีกแล้วนะครับในการพยากรณ์ดวงเกณฑ์ทั้งสิบสองราศีในวันนี้นั่นเอง และในวันนี้ผมได้นำหลักวิชาไพ่กายะอนันต์ นะครับหรือเป็นไพ่แห่งเจ้าปู่องค์พญาศรีอนันตนาคราชในการพยากรณ์ถึงดวงชะตาดวงเกณฑ์ทั้งสิบสองราศีในวันนี้ให้กับทุกท่าน เรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับว่าจะมีดวงใครดีบ้าง ดวงใครไม่ดีบ้างดวงใครโชคร้ายบ้างนะครับหรืออกหักรักคุดสมหวังในความรัก อ่ะเดี๋ยวเรามาพยากรณ์กันนะครับ เราจะมาเริ่มที่ราศีแรกกันครับ ราศีเมษครับ ราศีเมษขึ้นมาเป็นนาคแปลงกายเป็นปลาไหลเผือกโอ้บ่งบอกว่าวันนี้ครับพี่น้องชาวราศีเมษ นะครับ คุณจะไหลลื่นในทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามวันนี้จะคล่องแคล่วการเงินไม่ติดขัด เงินใช้คล่องมือมีเงินผ่านมือเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจแน่นอน สำหรับพี่น้องชาวราศีเมษในวันนี้เอาใจช่วยและขอให้คุณประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี ความสำเร็จกำลังมีมาเอาใจช่วยขอให้โชคดีนะครับ เอาละครับราศีต่อไปกันครับ ราศีต่อไปเป็นชาวราศีพฤษภครับ ราศีพฤษภในวันนี้เป็นนาคขออุปสมบท ชาวราศีพฤษภนะครับในวันนี้นะ ทำสิ่งใดก็ตามเมื่อมุ่งมั่นตั้งใจแล้วนะครับให้ เตรียมตัวเตรียมใจ หรือ พร้อมกับความผิดหวังเอาไว้บ้าง เพราะชาวราศีพฤษภในวันนี้นะครับรักใครรักจริง ขยันสู้อดทนทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ แต่ มันล้วนแล้วแต่ ไม่ส่งผลดีในวันนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีพฤษภอาจจะเหนื่อยฟรีได้ ยังไงเอาใจช่วยขอให้ชาวราศีพฤษภโชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีเมถุนครับ ชาวราศีเมถุนในวันนี้ขึ้นมาเป็นนาคทำลายเมือง วันนี้ชาวราศีเมถุนให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งการหย่าร้างการเลิกลา เกิดจากการไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเกิดจากการผิดสัญญาอะไรบางอย่างต่อกัน วันนี้พี่น้องชาวราศีเมถุนนะครับถ้าเป็นไปได้มีสติใช้ปัญญาระงับอารมณ์โกรธให้ได้ นะครับมันจะส่งผลเกื้อหนุนไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนยังไงวันนี้เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีเมถุนขอให้คุณโชคดีนะครับ หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้แก่กันเนาะ เอาละครับในตอนนี้ครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชได้นำหลักวิชาไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ถึงดวงชะตาดวงเกณฑ์ทั้งสิบสองราศีในวันนี้กับทุกๆท่าน ท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง เอาละครับเดี๋ยวเรามาพยากรณ์ราศีต่อไปกันครับ ราศีต่อไปเป็นชาวราศีกรกฎครับ ชาวราศีกรกฎขึ้นมาเป็นนาคเล่ห์เหลี่ยม วันนี้ชาวราศีกรกฎนะไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดทำมาหากินใดก็ตามให้ระมัดระวังคนมีเล่ห์เหลี่ยมใส่นะ นะครับแล้วก็การที่จะโยกย้ายถิ่นฐานตำแหน่งงานหรือจะไปในทิศทางใดก็ระมัดระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบเอาไว้ด้วยในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้เท่าทันคนมีเล่ห์เหลี่ยมเท่าทันและคุณจะโชคดีเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีกรกฎในวันนี้ให้โชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีสิงห์ครับ ชาวราศีสิงห์ขึ้นมาเป็นนาคมเหสีบ่งบอกว่าวันนี้ชาวราศีสิงห์นะคุณทำสิ่งใดก็ตามทำเลย คุณเป็นคนที่ใจใหญ่ใจโตทำแล้วจะสำเร็จทำแล้วจะโชคดีทำสิ่งใดก็ตามจะสำเร็จจะโชคดีตามสิ่งที่ตั้งใจหมายปองเอาไว้แต่ลงมือกระทำให้จริงสู้ให้จริงลุยให้จริงสำเร็จแน่นอนวันนี้เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีสิงห์ขอให้คุณโชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีกันครับ ชาวราศีกันขึ้นมาเป็นนาคสะดุ้งหรือว่านาคตกใจในวันนี้พี่น้องชาวราศีกันนะ คุณจะมีเหตุทำให้ เซอร์ไพรส์ ดูซิจะเซอร์ไพรส์ในทิศทางโอ้ที่เซอร์ไพรส์เป็นทิศทางที่ดีด้วย เพราะว่าชาวราศีกันกำลังส่งผลไปในทิศทางที่ดีส่งผลให้คุณนั้น มีเรื่องเซอร์ไพรส์ในทิศทางที่ดีอาจจะมีโชคลาภในวันนี้ก็เป็นได้เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีกันขอโชคดีครับ ครับในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชได้ใช้หลักวิชาไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ดวงชะตาทั้งสิบสองราศีในวันนี้ และท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทางเลย ครับเดี๋ยวเรามาพยากรณ์ราศีต่อไปกันครับ ราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีมังกร อ๋อไม่ใช่ครับราศีตุลโทษทีครับชาวราศีตุลครับขึ้นมาเป็น นาคเสริมฤทธิ์ในวันนี้ครับชาวราศีตุลนะช่างจิตช่างใจให้ดีๆนะครับจะพูดจะคุยจะให้ความช่วยเหลือกับใครก็ตาม นะครับเพราะคุณกำลังช่วยเหลือคนผิดหรือเปล่า ดูให้ดีนะ เมื่อคุณช่วยเหลือไปแล้วอาจจะไม่ส่งผลไปในทิศทางที่ดี นะครับ ความทุกข์ระทม สิ่งต่างๆกำลังบังเกิด ไม่ส่งผลไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน ในวันนี้เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีตุลชั่งใจให้ดีและคุณจะโชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีพิจิกครับ ชาวราศีพิจิกขึ้นมาเป็นนาคประมาทหรือว่านาคเผลอในวันนี้ ชาวราศีพิจิกนะครับอย่าประมาทนะถ้าเผลอเนี่ยอาจจะเจ็บตัวได้นะครับเจ็บเนื้อเจ็บตัวเสียทรัพย์สินได้ในวันนี้ นะครับให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเอาไว้ด้วย นะครับถ้าเป็นไปได้ชาวราศีพิจิกในวันนี้ควรหมั่นทำบุญเจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์เอาไว้และคุณจะโชคดี เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีพิจิกขอให้คุณโชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาว ราศี ธนู <laughs> ชาวราศีธนูครับขึ้นมาเป็นนาคนักพรต วันนี้นะคุณเล็งอะไรไว้ตั้งเป้าหมายสิ่งใดไว้ใจเย็นๆมุ่งมั่นตั้งใจและเดินไปค่อยๆเดินไปช้าๆ การที่คุณเดินไปช้าๆจะส่งผลถึงความสำเร็จ ส่งผลถึงความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีธนูขอให้คุณโชคดี นะครับ อ่านะครับและในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช ได้นำหลักวิชาไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ในการทำนายดวงชะตาทั้งสิบสองราศีให้กับทุกท่านในวันนี้ ท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง อ่านะครับเดี๋ยวเรามา พูดราศีต่อไปกันครับ ราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรในวันนี้ขึ้นมาเป็นนาคกลัวน้ำอมฤต ในวันนี้นะครับจะมีเรื่อง ทำให้กังวลจิตกังวลใจเรื่องกังวลกระวายใจเข้ามาครับชาวราศีมังกรกำลังส่งผล นะครับทำให้คุณนั้นหงุดหงิดหัวใจในวันนี้ มีความรำคาญใจมากๆยังไงวันนี้ดูให้ดีอดทนให้มากนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังกังวลกระวายใจจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเอง เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีมังกรขอให้คุณโชคดีครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีกุมครับ ชาวราศีกุมในวันนี้ขึ้นมาเป็นนาคบาดาลหรือว่านาคใต้น้ำชาวราศีกุมในวันนี้นะครับดวงเกณฑ์ชะตากรรมราบรื่น ไม่มีอะไรที่กระทำคุณได้ ไม่ว่าอะไรจะมากระทบวันนี้ดวงคุณราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนนะครับ ความสำเร็จมีมาชาวราศีกุมโชคดีในวันนี้ขอให้คุณมีโชคลาภด้วยเอาใจช่วยนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมีนครับ ชาวราศีมีนขึ้นมาเป็นนาคไฟโทสะ คำว่านาคไฟโทสะในวันนี้พี่น้องชาวราศีมีนนะคุณกำลัง จะมีปัญหาเกิดปัญหาเรื่องการทำมาหากินนะครับมีคน ขจัดขัดขวางใส่ร้ายป้ายสีทำให้คุณเกิดความรำคาญจิตใจในวันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นในวันนี้เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีมีนขอให้คุณโชคดีนะครับ อ่านะครับในตอนนี้ผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชได้นำหลักวิชาไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ดวงเกณฑ์ทั้งสิบสองราศีให้กับทุกท่านในวันนี้ ท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง สำหรับในวันนี้นะครับฝากติดตามรายการบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอที่สีแดงและ TikTok ด้วยจะมีข่าวสารมีสาระดีๆอยู่ในบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอนะครับที่สีแดงนะ ยังไงฝากติดตามด้วยและขอให้คุณโชคดี จะหยิบจะจับจะทำสิ่งใดก็ตามวันนี้ขอให้ guideline ชีวิตเข็มทิศชีวิตในวันนี้ส่งผลทำให้คุณได้รับสิ่งที่ดีงาม เอาใจช่วยและขอให้คุณโชคดีสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ